บทความนี้สำหรับอธิบายแก่ผู้ที่จะลงประชามติยกเลิกพระราชบัญญัติอิสลามก่อนอื่นขอเรียนชี้แจงแก่พี่น้องไทยทุกท่านทราบเราไม่มีจิตนาจะสร้างความแตกแยกในสังคมแต่อย่างใดหลังจากได้ศึกษากฎหมายอิสลามและมะติคณะรัฐมนตรีหลายฉบับ จึงเห็นความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นมากมายในประเทศไทยเราจึงไม่สามารถนิ่งเฉยต่อไปได้เมื่อเราเห็นและตระหนักถึงความไม่เท่าเทียมในสังคมจึงต้องลุกขึ้นทำหน้าที่คนไทยตามมาตราที่50ข้อที่หนึ่งคนไทยที่มีหน้าที่ดูแลชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้นการให้ข้อมูลในหน้าเพจนี้ จึงเป็นการบอกเล่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความไม่เท่าเทียมของกฎหมายไทยที่เกิดจากการออกกฎหมายอิสลามที่บังคับใช้ในรัฐธรรมนูญไม่เกี่ยวข้องกับหลักการและความเชื่อของศาสนาอิสลามแต่อย่างใดและเรากำลังเรียกร้องความเท่าเทียมกันทางกฎหมายและความเท่าเทียมกันตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นแม่แบบการปกครองของประเทศไทย ไม่ได้โกรธเกลียดเครียดแค้นอิสลามเป็นการส่วนตัวแต่อย่างใดอิสลามออกกฎหมายศาสนาตามความเชื่อของตนและบังคับใช้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่จริงความเชื่อส่วนบุคคลจะเอามาออกเป็นกฎหมายแล้วใช้อำนาจรัฐหนุนความเชื่อของตนนั้นไม่ถูกต้องเพราะขัดแยง้งต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญของไทยหลายมาตราจะขอกล่าวถึง พระราชบัญญัติอิสลามสาฉบับเช่น 1. พระราชบัญญัติฮัตหรือพอรลบฮัตฉบับแรกออกในสมัยพลเอกเปรมตินสุรานนท์ในปีพศ2524และฉบับที่สองออกในสมัยคอสอชอที่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นหัวหน้าในปีพศ2559และได้ย้ายกิจกรรมฮัต แต่กระทรวงวัฒนธรรมไปสังกัดกระทรวงมหาไทยความหมายโดยทั่วไปของกฎหมายฉบับนี้คือเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ชาวไทยมุสลิมที่จะเดินทางไปสแสวงบุญที่ประเทศซาอุดิอาระเบียตามศรัทธาส่วนบุคคลจึงออกกฎหมายบาบังคับให้เจ้าหน้าที่ทุกกระทรวงทะบวงกลมตั้งแต่รัฐมนตรีกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายอำนวยความสะดวกนี้ทุกคนและยังจัดสรรทุนหมุนเวียนจากงบประมาณแผ่นดินให้ผู้ประกอบกิจกรรมฮัร์วงเล็บเปรียบได้ดังเช่นบริษัททัวร์ทั่วไปจำนวน300ล้านบาทเพื่อให้นำไปจองอาหารและโรงแรมล่วงหน้าที่ประเทศซาอุดีอาระเบียและจัดตั้งแผนกส่งเสริมกิจการฮัร์ในกระทรวงมหาไทยรับเงินเดือนในฐานะ ค่าใชการของกระทรวงมหาไทยที่มาจากภาษีประชาชนทั้งประเทศท,ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ชาวมุสลิมที่มีประชากร3มล้านคนโดยประมาณจากประชากรทั้งหมด70ล้านคนทั่วประเทศโดยประมาณแต่ไม่มีใครคิดจะออกกฎหมายมาอำนวยความสะดวกและหาผลประโยชน์จากแผ่นดินเข้าตนเองแม้แต่น้อยเพราะถือเป็นเรื่องศรัทธาส่วนบุคคล 2. พระราชาบัญญัติธานาคารอิสลามชาวมุสลิมร้องขอธานาคารอิสลามจากรัฐบาลด้วยเหตุผลที่ว่าหลักการอิสลามจะไม่ใช้เงินที่เกิดจากดอกเบี้ยรัฐบาลจัดสรรงบประมาณเพื่อจัดตั้งธานาคารอิสลาม1,000ล้านบาทตั้งแต่ปี2545ได้รับอนุมัติจากพันตำรวจโททักษินชินวัตรธานาคารสูญเสียเงินตั้งแต่วันแรกที่เปิดและต่อมา ในเดือนตุลาคมปี2550กระทรวงการคลังได้เข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ทำให้ธนาคารอิสาลามกลายเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการคลังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปัจจุบันกระทรวงการคลังถือหุ้นที่สัสดส่วน99.59ปภายหลังจากที่มีการแก้ไขพระราชบัญญัติธนาคารอิสาลามฉบับที่2เมื่อวันที่18กรกฎาคม2561 เพื่อกำหนดให้กระทรวงการคลังสามารถถือหุ้นได้เกินร้อละของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดเป็นการชั่วคราวธนาคารอิสาลามมีเครือข่ายรวม102สาขาครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศในปี2 5 1 2 1 2กระทรวงการคลังได้จ่ายเงินเข้าธนาคารอิสาลามจำนวน18,000ล้านบาทเพื่อชดเชยผลขาดทุนของธนาคารคนไทยหลายคน ไม่เคยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบนแผ่นดินนี้และต่างก็ไม่เคยคิดเลยว่าอิสลามจะฉกฉวยประโยชน์จากประเทศมากมายมหาศาลเช่นนี้ 3. พระราชบัญญัติการบริหารจัดการองค์กรอิสลามพรบนี้คือผู้สร้างปัญหาที่สำคัญพระราชบัญญัติฉบับนี้เปรียบเหมือนเป็นรัฐธรรมนูญการปกครองของอิสลามเปรียบเหมือนรัฐซ้อนรัฐภายใต้รัฐธรรมนูญของประเทศ พรบอฉบับนี้เราจะพูดถึงในภายหลังนอกจากนี้ยังมีการอนุมัติงบประมาณแผ่นดินเป็นจำนวนหลายร้อยล้านบาทสร้างมัสยิดใหญ่หลายแห่งและยังมีการใช้พื้นที่สาธารณะสร้างห้องละหมาดทั่วประเทศด้วยงบประมาณแผ่นดินร้อยเปอร์เซที่มาจากเงินภาษีของคนทั้งประเทศทำเพื่อคนหเซนของประเทศเท่านั้นในขณะที่คนส่วนใหญ่ของประเทศ ต่างคิดไม่ถึงว่าจะมีใครคิดใช้ศาสนามาผ่านงบแผ่นดินไปใช้ได้มากมายเช่นนี้ต่างไม่เคยคิดใช้ประโยชน์แผ่นดินด้วยการอ้างศรัทธาส่วนตนมาก่อนทุกวันนี้คนเหล่านั้นก็ยังงงอยู่อิสลามในประเทศไทยนอกจากจะมีพรบอิสลามแล้วยังมีมติคอรมอประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีและพรกอ,อีกมากมายที่หลั่งไหลออกมา เพื่อสร้างและกอบโกยผลประโยชน์เข้าตนยกตัวอย่างเช่นมติคณะรัฐมนตรีครั้งที่หนึ่งเพื่อมอบทุนการศึกษาเก่อิสลามสีจังหวัดชายแดนใต้ฟรีหลังจากจบการศึกษาสามารถบรรจุรับราชการโดยไม่ต้องสอบบางตำแหน่งเพื่อชดเชยแก่ผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไม่สงบทางใต้คงลืมไปว่าคนที่ได้รับผลกระทบและเสียชีวิตมากที่สุดไม่ใช่เป็นผีอิสลามเท่านั้น แต่รัฐบาลกลับเลือกอุ้มฉุยสลามแทนโดยละเลยคนอื่นๆทุนเริ่มจากปี2515จนถึงปัจจุบันมติคอรมอฉบับที่10ก็ออกมาอีกเมื่อ2ปีที่แล้วชาวมุสลิมจำนวนมากได้รับการศึกษาจากเงินภาษีของไทยทั้งประเทศทำให้มีจำนวนมุสลิมที่ทำงานในกระทรวงทบวงกลมกระจายอยู่ทั่วประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะมาตามโค้ตาตั้งแต่เรียนและบรรจุแต่แทนที่จะมาช่วยกันพัฒนาสังคมและประเทศไทยกลับกลายเป็นว่าคนไทยไปส่งเสริมอิสลามสร้างภาคีแยกตนเองออกจากสังคมไทยชัดเจนกว่าแต่ก่อนเพราะเมื่ออิสลามแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของประเทศไทยอิสลามไม่ยอมรับวัฒนธรรมท้องถิ่นแต่ไปสร้างวัฒนธรรมของตอนเองขึ้นมาและใช้กฎหมายบังคับให้คนอื่นยอมรับความเชื่อของตอนเอง เรียกร้องห้องละหมาดในสถานที่ราชการทุกแห่งเมื่อได้โคต้าไปบรรจุฟรีในแต่ละแห่งเรียกร้องให้แต่งตัวตามหลักศาสนาเรียกร้องอาหารฮารานนั่นหมายถึงสถานที่เหล่านั้นจะต้องจัดเตรียมตามข้อเรียกร้องทั้งหมดให้กับพวกเขาตามพระราชบัญญตัติการบริหารองค์กรอิสลามเงินภาษีของชาติจำนวนมากถูกส่งเข้าไป คืออุดหนุนาศาสนาอิสลามซึ่งมีเพียง5%ของประชากรของประเทศเมื่อเทียบกับประชากรส่วนใหญ่ของทั้งประเทศที่ยังไม่ได้กินอิ่มนอนอุน่นจากการบริหารงานของรัฐบาลแต่รัฐบาลกลับเลือกที่จะนําเงินมหาศาลของแผ่นดินไปสนับสนุนาศาสนาอิสลามแทนด้วยเหตุผลข้างต้นนี้เราขอเชิญทุกท่านที่เห็นด้วยกับการคงไว้ซึ่งความเสมอภาคของกฎหมายด้วยการลงชื่อ เพื่อลอรงยกเลิกพลรบอิสลามตามลิงก์ด้านล่างนี้ยุติแนวคิดสุดโต่งลดอิทธิพลศาสนาต่อวิถีชีวิตร่วมกันลงชื่อคัดค้านและยกเลิกพระราชบัญญัติอิสลามทุกฉบับ